พีระมิดนะครับก็พับขึ้นมา พับขึ้นมาแบบนี้ ปึ๊บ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  โอเค เขาให้หาส่วนสูงนะครับก็ตรงนี้กลายเป็นสอง สอง สอง นะ ลากลงมา ลากมาตรงนี้ ปึ๊บ อ่าตรงนี้ตั้งฉากครับ เส้นนี้ก็คือสูงเอียงถูกไหม L นะครับเส้นนี้ก็เป็นสูงเอียงนะครับก็คือเป็น L ครับ พอเป็น L เสร็จแล้วเนี่ยน้องก็หาสูงเอียงก่อนได้เลยนะครับว่าสูงเอียงตรงนั้นเนี่ยมันมีค่า เท่ากับเท่าไหร่ L ก่อน เดี๋ยวขอรูปนิดนึงโอเค L ของเรานะครับก็คือเท่ากับ รูทสี่กำลังสอง ครับ ตรงนี้ก็หนึ่ง ลบด้วยอ่ะรูทสองกำลังสองสิ สองกำลังสอง ลบด้วยหนึ่งนะครับ L ก็จะได้เป็นรูทสามนะ พอได้รูทสามเสร็จแล้วก็มาหาส่วนสูงตรงนะครับ เพราะเขาต้องการสูงตรงใช่ไหม ด้านนี้สามนะครับ ด้านนี้สามด้านนี้ก็จะต้องเหลือ สามส่วนสอง L ของเรามีค่าเป็นรูทสามครับ ตรงนี้ h นะครับ ก็ h ก็จะเกิดจาก square root นะครับ รูทสามกำลังสอง ลบด้วย สามส่วนสองทั้งหมดกำลังสอง ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสามลบด้วยเก้าส่วนสี่เนาะ ก็จะได้เป็นสิบสองลบเก้านะครับ สิบสองลบเก้านะครับก็จะได้เป็น สิบสองส่วน สิบสองลบเก้า ก็จะเหลือเป็นเก้าพอดีเนาะ รูทสามนะครับพี่เขียนคำตอบเลยนะ ครับหนึ่งเปลี่ยนปากกาสี รูทสามส่วนสองอ่าโอเค ตรงนี้ได้ส่วนสูงมาแล้ว หาปริมาตรต่อเลยนะครับปริมาตรของพีระมิดนะครับ ก็จะมีค่ารูทสามส่วนสองหน่วย ปริมาตรของพีระมิดก็เศษหนึ่งส่วนสามครับคูณพื้นที่ฐานคูณสูง คูณพื้นที่ฐานนะครับแล้วก็คูณกับส่วนสูงครับ เศษหนึ่งส่วนสามนะครับคูณพื้นที่ฐานเนี่ยก็เป็นสามคูณสองนะ คูณส่วนสูงก็รูทสามส่วนสองครับ ตัดกันหมดเลย ปริมาตรก็ตอบเป็นรูทสามลูกบาศก์หน่วยนะครับ อ่าปริมาตรก็ตอบเป็นรูทสามลูกบาศก์หน่วย โอเค นะครับจบข้อนี้